ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกแกห้ามออกจากห้องนอนเด็ดขาด จะกินก็ต้องอยู่ในห้อง ไม่ต้องออกมาให้คนข้างบ้านสงสัย ฉันติดแอร์ให้แกตั้งสองตัวนะ ห้องสวยๆ เสื้อผ้าดีๆมีหมด ไม่ต้องมาทำหน้าเศร้า แค่แกถ่ายรูปสวยๆแล้วก็ไปนอนกับแขกก็ให้มันเสร็จ ชีวิตสบายจะตาย ยังจะมาดัดจริตอยากจะมีเพื่อนอีกเหรอ บ้านไม้เก่าใต้ร่มเงาต้นไทรอยู่ริมคลองหลังวัด เป็นบ้านที่ใครเดินผ่านแล้วก็อดหันมองไม่ได้ ไม่ใช่เพราะความงามของบ้าน แต่เป็นเพราะความเงียบงันที่ปกคลุมอยู่ แม่กำไลอายุห้าสิบปี คนที่ชาวบ้านจำได้ว่าเคยเป็นสาวสวยในยุคก่อน มีลูกสาวถึงสามคน หน้าตาดีสะดุดตา แต่ละคนก็ชื่อคล้ายกันจนบางคนก็สับสน มาลัยคนโตอายุยี่สิบแปดปี ผิวขาว ผมยาว นิ่งเงียบตลอดเวลา มารีคนกลางอายุยี่สิบสี่ปี รูปร่างเล็ก เรียบร้อย เหมือนเด็กวัด ส่วนมาลีคนเล็กอายุสิบแปดปี ดวงตาใสซื่อเหมือนเด็ก แต่ก็ไร้แววประกายแห่งความสุข แม่กำไลไม่ยอมให้ลูกเรียนเกินชั้นประถมปีที่หก นางจะพูดตลอดเวลาว่าเรียนเยอะไปก็เปลืองเวลาเปล่า พอนางพูดอย่างนั้นก็จะไม่มีใครถาม ในทางกลับกัน ลูกๆก็ไม่เคยโต้เถียง ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา นอกจากรับคำของแม่แบบเงียบๆ เด็กทั้งสามคนไม่เคยก้าวเท้าออกจากบ้าน ไม่เคยไปตลาด ไม่เคยไปงานวัด ไม่แม้แต่จะไปเล่นกับเพื่อนในวัยเดียวกัน พวกนั้นน่ะอยู่แต่ในบ้านนะ ไม่เคยเห็นเดินออกมาสักคนเลย ป้านวลกระซิบอยู่ในกลุ่มแม่บ้านอยู่ที่หน้าร้านชำ จริงสิ แล้วสามีของแม่กำไลล่ะ เคยมีใครเห็นไหม ฉันอยู่ที่นี่มานานแล้วนะ ยังไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนที่เป็นพ่อของเด็กเลย ตอนท้องน่ะ ก็ไม่เคยเห็นสักคน อยู่ดีๆก็มีเด็กโผล่มาทีละคน เออ ก็จริงอะสิ แล้วที่แปลกกว่านั้นน่ะนะ บ้านหลังนั้นน่ะ มีผู้ชายหล่อๆแวะเวียนเข้ามาทุกอาทิตย์เลย ใช่ หล่อด้วยนะเออ หน้าตาดีจนไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะ เหมือนพวกนักธุรกิจเลยนะ แต่ก็ไม่เคยซ้ำหน้าเหมือนกันเลยนะ มาวันเดียวแล้วก็หายหัวไป แล้วลูกๆก็เงียบ ไม่มีใครพูด ไม่มีใครยิ้ม เอ๊ะ หรือว่าพวกนั้นน่ะ ไม่ใช่แค่แขก อย่าไปพูดอย่างนั้นนะ เดี๋ยวแม่กำไลได้ยินเข้า เดี๋ยวโดนดุเอา ชาวบ้านก็พูดกันอย่างระวังปาก เพราะแม่กำไลไม่ใช่คนธรรมดา นางมีสายตาที่แรง นางเป็นคนที่สายตาแรง เวลาขึ้นเสียงเด็กร้องไห้ก็ยังหยุด เสียงของนางแหลมสูงดังมนต์ขลัง เวลามองใครก็เหมือนจะมองทะลุเข้าไปข้างใน บางคนก็ลือกันว่านางเรียนไสยศาสตร์มาจากป่าลึก บางคนก็บอกว่าเคยเป็นเมียน้อยของเจ้าสำนักใหญ่ จนต้องหลบมาอยู่ที่นี่ แต่ไม่ว่าใครจะพูดอะไรทั้งสิ้น สิ่งที่เห็นกับตาก็คือ ลูกสาวสามคนหน้าตาสะสวย แต่งตัวเรียบร้อย นั่งเงียบๆในบ้านที่หน้าต่างปิดตลอด แล้วก็มักจะมีชายแปลกหน้าหน้าตาดี มักเดินเข้ามาเงียบๆ แล้วก็หายไปในค่ำคืนที่เงียบสนิท ในบ้านที่เงียบๆ หลังต้นไทรที่วังเวงเหมือนเดิม เสียงพิมพ์โทรศัพท์ของแม่กำไลก็ดังแผ่ว ขณะที่นั่งอยู่ที่โต๊ะใกล้หน้าต่าง เปิดโทรศัพท์สองเครื่อง หนึ่งเครื่องก็คือของแม่ อีกเครื่องหนึ่งก็คือของมาลัยลูกสาวคนโต ที่กำลังก้มหน้าก้มตาเงียบๆอยู่บนที่นอน แม่คะ มาลัยขออะไรสักอย่างได้ไหม เสียงเธอเบาแต่ก็อัดแน่นไปด้วยความกล้าเล็กๆที่สะสมมานาน กำไลยังไม่เงยหน้าตอบทั้งที่สายตาก็ยังอยู่บนหน้าจอ จะขออะไรอีกล่ะ จะขอหยุดเหมือนทุกทีอีกเหรอ มาลัยก็กลืนน้ำลายรวบรวมแรงใจ รวบรวมแรงใจที่จะพูดต่อ คือหนูสงสารน้องนะคะ หนูไม่อยากให้มาลีแล้วก็มาลิต้องไปเจออะไรแบบหนูอีกแล้วนะคะคุณแม่ หนูรู้นะคะว่าเงินที่แม่หามาให้เราอะทำให้เรามีข้าวกิน แต่หนูก็ไม่อยากที่จะเป็นแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ หนูอยากออกไปทำงาน อยากไปตลาด ไปเจอโลกจริงๆบ้างอะ กำไลก็เงยหน้าขึ้นช้าๆ มองหน้าลูกสาวด้วยแววตาที่เย็นชา โลกจริงที่แกว่าเนี่ยคืออะไรเหรอ งานที่เงินเดือนห้าพันเจ็ดพันอย่างนั้นเหรอ ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเหนื่อยเหมือนหมา และสุดท้ายก็ได้แค่เงินที่ซื้อเสื้อผ้ายังไม่พอ แต่หนูก็ได้เลือกทางของหนูเองนะคะ หนูจะได้ไม่ต้องมานอนกับใครก็ไม่รู้ ไม่ต้องยิ้มให้กล้องเวลาที่หนูไม่อยากยิ้ม เลิกพูดบ้าๆได้แล้วมาลัย แกควรที่จะขอบคุณฉันด้วยซ้ำที่ทำให้พวกแกมีชีวิตดีๆแบบนี้ มาลัยก็น้ำตาคลอพยายามที่จะไม่เถียง แม่เอารูปหนูไปลงในกลุ่มที่หนูไม่รู้จัก แม่ให้หนูตอบแชทผู้ชายแปลกหน้า และบางคนน่ะ หนูกลัวนะคะแม่ หนูรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ แกกลัวอะไรเหรอมาลัย คนพวกนั้นน่ะเขาให้เงินเรา เขาเลี้ยงดูพวกเรา ฉันคัดมาแล้วทั้งนั้น หน้าตาดีทั้งนั้น จะกลัวทำไม หรือว่าแกอยากจะไปทำงานเย็บผ้าที่โรงงานกับพวกบ้านล่าง ไม่ค่ะแม่ หนูแค่อยากเลือกได้บ้างอ่ะ หนูอยากให้น้องๆได้เรียนนะคะ อยากให้น้องมีเพื่อน พอได้ละ น้องๆของแกไม่ต้องไปเจอโลกเน่าๆข้างนอกหรอก แม่ปกป้องพวกแกเอาไว้ อยู่ในนี้ อยู่ในเฟซซ้อนของเรา โลกนี้มันน่ากลัวเกินไปสำหรับผู้หญิงสวยๆอย่างพวกแก มาลัยก็ก้มหน้าน้ำตาหยดใส่ฝ่ามือ เธอรู้แล้วว่าคำพูดของเธอไม่มีทางทะลุเข้าหัวใจแม่แน่ แม้เธอจะร้องไห้ จะวิงวอน แต่สำหรับแม่มาลัยแล้วการควบคุมคือสิ่งเดียวที่หล่อเลี้ยงชีวิตครอบครัวเอาไว้ได้ ในห้องนอนที่ถูกจัดไว้ราวกับห้องถ่ายแบบ ผ้าม่านลูกไม้บางสีขาวสะบัดตามลม เย็นมาจากห้องเครื่องปรับอากาศ เตียงสองชั้นตั้งขนานกับผนังห้อง ผ้าปูเตียงสีชมพูลายดอกไม้เล็กๆ พรมขนนุ่มๆวางอยู่กลางห้อง โคมไฟตั้งพื้นเปิดแสงสีส้มพอด้วยอบอุ่น กล้องถ่ายรูปก็ยังคงตั้งอยู่ที่เดิมข้างโต๊ะกระจก มาลีน้องสาวคนกลางก็นั่งพิงผนังข้างพี่น้ำตาซึม มะลิน้องคนเล็กก็นั่งกอดเข่าข้างๆ เสียงของเธอเบาแทบที่จะกลืนไปกับเสียงแอร์ พี่มาลัย เราต้องอยู่แบบนี้ไปจนแก่เลยเหรอคะ หนูอยากไปเรียนค่ะ อยากมีเพื่อน อยากไปข้างนอกบ้างอ่ะ ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆตามใจเราเลย มาลีก็พูดด้วยเสียงสั่น มาลีก็เสริมด้วยเสียงเบาๆว่า หนูไม่เคยเห็นรูปตัวเองเลยนะคะ หนูรู้แค่ว่าแม่บอกว่าให้ยิ้มแล้วก็บอกให้โพสต์ แล้วก็เงียบไป หนูไม่รู้เลยว่าแม่เอาไปไว้ที่ไหน หนูกลัวผู้ชายพวกนั้นที่มาตอนกลางคืน หนูไม่อยากเจอ ไม่อยากต้องนั่งเงียบๆในห้องคนเดียวเวลาที่แม่พาใครมาคุยกับพี่มะลิ มาลัยก็ขยับตัวช้าๆ ก่อนที่จะเอื้อมมือไปกอดน้องทั้งสองคนเอาไว้แน่น เธอไม่ได้พูดอะไรในทันที เพียงแค่เงียบแล้วก็ปล่อยน้ำตาของตัวเองรินออกมาช้าๆ ถ้าเราไม่หนีออกไปอ่ะ เราจะไม่มีวันได้เห็นโลกข้างนอกเลยใช่ไหมพี่ มาลัยก็สบตาน้องทั้งสองคน แววตาของเธอเต็มไปด้วยคำถาม และก็ความหวังเล็กๆ แต่คำตอบของมาลัยก็เต็มไปด้วยความเศร้า และความรู้สึกผิดที่เธอไม่สามารถปกป้องน้องได้ พี่ก็ไม่รู้นะ แต่พี่ก็สัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้พวกหนูอะต้องอยู่บนโลกนี้แบบนี้ไปตลอดหรอก เสียงลมหายใจของทั้งสามคนก็กลืนไปกับบรรยากาศของในห้องที่แม่จัดเตรียมไว้ให้สวยงาม แต่สำหรับพวกเธอมันไม่เคยเป็นบ้านเลย มันคือกรงที่ไม่มีแม้แต่ลูกกรงเหล็ก แต่กลับพันธนาการหัวใจเอาไว้แน่นหนายิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ในเช้าตรู่แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ้าม่านเข้ามาในห้องนอน มาลัยก็ยืนอยู่ที่ริมหน้าต่าง มือเล็กๆของเธอค่อยๆโบกไปตามถนนหน้าเรือน ยายชวีหญิงชราผมขาวที่กำลังใส่บาตรอยู่กับชาวบ้าน ก็ได้เห็นหญิงสาวในชุดกระโปรงสีหวาน โบกไม้โบกมือออกมาจากนอกบ้านของเธอ เธอจึงพูดขึ้นมาว่า หนูเอ้ย มีอะไรหรือเปล่าล่ะลูก ต้องการให้ยายช่วยอะไรไหม ยายชวีก็ตะโกนกลับมาอย่างเป็นห่วง แต่มาลัยยังไม่ทันได้ตอบ เสียงทุ้มต่ำก็ดังขึ้นมาจากหน้าบ้าน กำไลกลับมาจากตลาดเร็วกว่าปกติ เธอพุ่งเข้ามาในบ้านกระชากแขนมาลัยอย่างแรงจนตัวแทบที่จะปลิว ทันใดนั้นหน้าต่างก็ถูกกระแทกปิดอย่างสนั่น ฉันเคยบอกแกแล้วไงว่าอย่าโผล่หน้าออกไปที่หน้าต่าง เสียงตวาดของเธอพร้อมกับฝ่ามือที่ฟาดลงมาที่แก้มของมาลัยอย่างเต็มแรง น้ำตาไหลแต่สายตาก็ไม่ยอมแพ้ แม่คะ หนูแค่อยากจะทักคนข้างนอกบ้างอะหนูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ ผิดสิ มันผิดมากเลยล่ะ เพราะแกกำลังทำในสิ่งที่ฉันไม่ชอบ แกอย่าคิดจะไปสร้างเรื่องบัดซบกับคนข้างนอกนะ ถ้าแกคิดที่จะฟ้องใครหรือว่าบอกใคร ฉันจะไม่เอาแค่หน้าแกนะ ทำไมแม่ถึงเป็นแบบนี้ หนูเจ็บหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่อย่ามาทำกับน้องหนูแบบนี้ หนูไม่ไหวแล้วนะคะ มาลัยก็ตะโกนน้ำตาของเธอเปื้อนหน้า หนูเชื่อว่าเวรกรรมมีจริงค่ะแม่ แม่ทำกับพวกหนูไว้ยังไงอ่ะแม่ก็ต้องได้แบบนั้นนะคะ ฝ่ามืออีกข้างหนึ่งก็ตบสวนขึ้นมาทันที ต่อด้วยเท้าที่เตะเข้าไปที่ท้องน้อยของมาลัยจนเธอร้องลั่น กลิ้งลงกับพื้น เธอไอสำลักเสียงคลุกๆอยู่ในลำคอ มาลีและมาลีก็โผล่เข้าหาพี่สาวที่พยายามที่จะห้าม มาลีกับมาลีก็ร้องไห้เสียงสั่น กำไลก็หยุดมือชั่วครู่ หายใจหอบ หยิบผ้าจากโต๊ะมาเช็ดเหงื่อ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกแกห้ามออกจากห้องนอนเด็ดขาด จะกินก็ต้องอยู่ในห้อง ไม่ต้องออกมาให้คนข้างบ้านสงสัย ฉันติดแอร์ให้แกตั้งสองตัวนะ ห้องสวยๆ เสื้อผ้าดีๆมีหมด ไม่ต้องมาทำหน้าเศร้า แค่แกถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็ไปนอนกับแขกก็ให้มันเสร็จ ชีวิตสบายจะตาย ยังจะมาดัดจริตอยากจะมีเพื่อนอีกเหรอ ไม่มีใครกล้าพูดอะไรต่อ มีแต่เสียงสะอื้นของทั้งสามพี่น้องที่กอดกันอยู่บนพื้น ภายในบ้านที่ดูสะอาดเรียบร้อยราวกับบ้านในฝัน แต่ทุกมุมล้วนเย็นเยียบ อึดอัด แล้วก็เต็มไปด้วยเงาของคำสั่งที่ไม่มีใครกล้าขัด เช้าในวันนั้นหลังจากที่ใส่บาตรเสร็จ ยายชวีก็รู้สึกแปลกใจกับภาพที่เห็นเมื่อตะกี้ ภาพของเด็กสาวหน้าตาสะสวยในชุดกระโปรงที่ดูดี โบกไม้โบกมืออย่างหวัดหวาออกมาจากหน้าต่าง ก่อนที่จะถูกผู้เป็นแม่กระชากกลับตัวไปเข้าไปในบ้าน พร้อมกับเสียงปิดประตูดังลั่น มันไม่ใช่แค่แปลก แต่มันดูน่ากลัว เด็กคนนั้นไม่ใช่แค่โบกมือเล่นๆแน่ ฉันว่ามันเหมือนเป็นการขอความช่วยเหลือนะ ยายชวีก็พึมพำกับตัวเองอย่างสับสนระหว่างที่เดินกลับบ้าน ในตลอดทั้งวันใจของยายชวีก็ไม่เป็นสุข คิดวนไปวนมาอยู่นั่น จนสุดท้ายยายชวีก็ตัดสินใจเดินไปหาผู้ใหญ่บ้านวันชัย ผู้ใหญ่บ้านที่ชาวบ้านต่างให้ความเคารพ ที่ศาลาหน้าบ้านของผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่วันชัยก็นั่งอ่านเอกสารอยู่ใต้ร่มไม้ ผู้ใหญ่บ้าน ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟังหน่อยเถอะ เรื่องอะไรเหรอยายชวี ยายชวีก็เล่าทุกอย่างอย่างละเอียด ตั้งแต่ภาพเด็กที่โบกมือ เสียงตะโกนเบาๆที่เหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง จนไปถึงท่าทีที่โหดเหี้ยมของแม่ที่ดึงลูกกลับเข้าไปในบ้าน ฉันรู้จักบ้านนั้นนะ บ้านนั้นรู้สึกว่าแม่เขาจะชื่อกำไลใช่ไหม ใช่แล้วผู้ใหญ่ บ้านที่หน้าบ้านมีพวกต้นไม้ประดับเยอะๆ ดูดีสะอาดสะอ้านนั่นนะจ๊ะ แต่ก็ไม่เคยเห็นลูกๆเขาออกมาสักครั้งนะ ผู้ใหญ่บ้านวันชัยก็เริ่มขมวดคิ้ว เออ ก็จริงด้วยนะ ฉันผ่านบ้านนั้นทุกวัน แต่ก็ไม่เคยเห็นลูกมันออกมาแม้แต่ครั้งเดียว ทั้งๆที่ก็ได้ยินว่ามีลูกตั้งสามคน ใช่จ้ะผู้ใหญ่ ฉันยังสังเกตบ่อยๆอีกนะว่า มักจะมีรถเก๋งคันหรูจอดอยู่ที่หน้าบ้าน บางคันนะนะขับมาดึกๆเดินๆ แล้วก็จอดอยู่แค่แป๊บเดียว แปลกนะ บ้านธรรมดาแต่ทำไมถึงมีแขกที่มีระดับขนาดนั้น ผู้ใหญ่ ยังไงก็ช่วยเข้าไปดูหน่อยเถอะนะ ฉันกลัวว่ามันจะไม่ใช่แค่เรื่องลูกไม่ออกจากบ้านนะสิ แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของผิดมนุษย์ผิดธรรมชาติอยู่ในนั้นหรือเปล่า แววตาเด็กคนนั้นนะ ไม่ใช่แค่ขอความช่วยเหลือ แต่มันเหมือนอยู่ในนรกที่ไม่มีใครช่วยได้เลย ผู้ใหญ่วันชัยก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจเด็ดขาด ยายไม่ต้องห่วงอะเดี๋ยวฉันจะจัดการดูเรื่องนี้ด้วยตนเอง ถ้าพวกเขาไม่ทำอะไรผิดก็แค่พูดคุยกัน แต่ถ้ามันผิดจริงๆ ฉันก็จะไม่ยอมให้เด็กพวกนั้นต้องอยู่ในขุมนรกอย่างนั้นหรอก ไว้ใจได้นะ บรรยากาศในตอนเช้าก็เงียบผิดปกติ แม้แสงแดดจะส่องผ่านรั้วไปในบ้านหลังใหญ่ของกำไล แต่กลับไม่มีแม้แต่เสียงหัวเราะของเด็กๆ หรือเสียงทีวีสักนิดเดียว แต่สิ่งที่แหวกความเงียบนั่นก็คือเสียงเคาะประตูจากรั้วอย่างหนักแน่น คุณกำไลครับ ผมผู้ใหญ่บ้านวันชัยนะ มีเรื่องอยากจะขอคุยด้วยหน่อยนะ ไม่นานเสียงจากด้านในก็ดังขึ้น ไม่มีอะไรจะคุยด้วย อย่ามายุ่งกับบ้านฉันนะ ผู้ใหญ่วันชัยก็ถอนหายใจทันที คุณกำไล ผมไม่ได้มายุ่งหรอก แต่ชาวบ้านนะเขาเริ่มสงสัย ลูกคุณน่ะโตกันแล้ว ทำไมไม่เคยออกมาสักคนเลยล่ะ ผมก็แค่อยากให้คุณน่ะออกมาคุยกันดีๆ มีอะไรหรือเปล่า หรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไร เงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่ประตูจะเปิดช้าๆ กำไลก็เดินออกมาในชุดผ้าพันไหล่สีแดงเข้ม หน้าตากระดุดันแล้วก็เย็นชา นี่มันลูกฉันนะ แล้วก็ชีวิตของพวกฉัน พวกคุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอนหรืออยากจะรู้อะไรที่บ้านของฉัน บ้านหลังนี้ของฉันฉันสร้าง ฉันเลี้ยงลูกของฉันมาด้วยมือของฉันเอง อาหารดี มีเครื่องปรับอากาศตั้งสองตัว โทรศัพท์ก็ใหม่ๆ เสื้อผ้าก็สวยๆก็เห็นกันอยู่ ทุกอย่างฉันให้หมด พวกเขาก็ไม่ได้ลำบากอะไร แล้วทำไมจะต้องมายุ่งบ้านฉันด้วย ผู้ใหญ่วันชัยก็ยืนนิ่ง แต่แววตาก็ไม่ได้หวั่นไหวอะไร คุณให้ทุกอย่างก็จริง แต่ทำไมใบหน้าของลูกคุณถึงมีรอยช้ำล่ะ คุณบอกว่าพวกเขามีความสุข แต่นั่นมันความสุขของคุณ ไม่ใช่ของเด็กๆ ทันใดนั้นเองยายชวีก็สะกิดแขนผู้ใหญ่บ้านเบาๆ แล้วก็กระซิบว่า มาลัยลูกคนโตอ่ะเขาโผล่หน้าออกมาที่ม่านหน้าต่างนะผู้ใหญ่ หน้าเขาบวมช้ำเหมือนถูกตบเลยนะ ผู้ใหญ่บ้านวันชัยก็หันขวับมาทางกำไลทันที คุณกำไล ผมขอเข้ามาดูเด็กๆในบ้านหน่อยได้ไหม ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่เนี่ยยังไม่เคยเห็นหน้าลูกคุณเลย มันก็สมควรที่ชาวบ้านก็จะสงสัยอยู่นะ กำไลก็ยกมือขึ้นกัน ไม่ได้อ่ะ คุณไม่มีสิทธิ์ นี่บ้านของฉัน ใครก็เข้าไม่ได้ ฉันจะแจ้งจับในข้อหาบุกรุกนะ ผู้ใหญ่บ้านวันชัยกลับไม่สะทกสะท้าน ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้ามาให้ผมเข้าไปไม่เกินเที่ยงเนี้ย เดี๋ยวตำรวจก็มาพร้อมกับหมายค้นแน่นอนแหละ ทันใดนั้นสีหน้าของกำไลก็เริ่มเปลี่ยนทันที จากดุดันก็กลายเป็นตึงเครียด ถ้าอย่างนั้นก็เข้าไป ก็ดูซิว่าพวกแกจะเจออะไรกัน ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านวันชัยเดินนำหน้าชาวบ้าน สามสี่คนที่เดินเข้าไปในตัวบ้าน ดวงตาของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความสงสัยและความหวาดระแวง เมื่อก้าวเข้าไปในห้องในกลางบ้าน สิ่งที่เห็นก็คือกำไลยืนอยู่คนเดียวอยู่กลางห้อง ใบหน้าของเธอเรียบเฉย ไร้สีสัน ไม่แสดงอารมณ์ใดๆเลย เธอจ้องไปที่ผู้ใหญ่บ้านอย่างนิ่งๆ ราวกับจะท้าทาย ทันใดนั้น เสียงดังตึ้งตึ้งตึ้งดังขึ้นมาจากชั้นบน ตามด้วยเสียงเด็กร้องไห้ พร้อมกับเสียงแผ่วเบา ผู้ใหญ่บ้านวันชัยก็หันขวับไปทางต้นเสียงทันที เปิดห้องเดี๋ยวนี้ แต่กำไลก็ยืนนิ่งไม่ขยับ มันไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะ เด็กพวกนั้นมันดื้อจะตาย มันจะร้องก็ให้มันร้องไป จะเปิดหรือไม่เปิด ถ้าไม่เปิดฉันพังไปนะ เปิดไม่ได้หรอกผู้ใหญ่ กุญแจอยู่ข้างนอก ฉันล็อกเอาไว้เองอะคำพูดนั้นทำให้ผู้ใหญ่บ้านวันชัยไม่ลังเลอีกต่อไป ลูกบ้านที่มาด้วยกันสี่คน ช่วยกันใช้ขวานและก็เหล็กแงะ เมื่อประตูถูกเปิดออก ภาพที่เห็นก็ทำให้ทุกคนใจหายวาบ ลูกของเขาทั้งสามคนในสภาพที่ผมเผ้ายุ่งเหยิง ใบหน้าอิดโรย ตัวผอมซีด ผิวซีดเซียวเหมือนไม่ได้ถูกแดดมาตลอดทั้งชีวิต แต่เมื่อพวกเธอเห็นผู้ใหญ่บ้านและยายชวี ทั้งสามคนก็กระโจนเข้ามากอดทันที มาลัยคนโตร้องไห้เสียงดัง แต่ก็ยังพยายามเข้มแข็งเพื่อน้อง น้องคนกลางและน้องคนเล็กก็สะอื้นจนตัวสั่นตาแดงก่ำ ยายชวีก็ทรุดตัวลงกอดเด็กๆน้ำตาไหลทันที โถ่เอ๋ย แม่พวกเอ็งทำกันงี้ได้ยังไง เมื่อสถานการณ์สงบลง ผู้ใหญ่บ้านวันชัยเดินเข้าไปที่ห้องนอนของกำไล หยิบโทรศัพท์มือถือของเธอขึ้นมา ในนั้นมีแอปพลิเคชันแปลกๆ และมีกลุ่มลับที่ต้องใช้รหัสเฉพาะ เขาเรียกตำรวจมาให้ดำเนินการการตรวจสอบทันที หลังจากที่ปลดล็อกโทรศัพท์ได้ สิ่งที่ปรากฏก็คือโพสต์ รูปภาพและข้อความมากมายในกลุ่มลับ ภาพของเด็กหญิงทั้งสามคนในมุมต่างๆ นอกจากนี้ยังมีแชทของกำไลกับบุคคลอื่นๆ มีการนัดหมาย โอนเงิน และพูดคุยเหมือนการค้าขายมนุษย์ ผู้ใหญ่วันชัยแทบไม่อยากจะเชื่อว่า ผู้หญิงคนนี้คือแม่แท้ๆของเด็กพวกนี้ ทันทีที่หลักฐานแน่นหนา ผู้ใหญ่วันชัยประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้มารับตัวกำไลไปดำเนินคดี เธอตั้งข้อหาร้ายแรงหลายกระทง ขนาดถูกใส่กุญแจมือ กำไลก็ยังคงไม่ยอมรับผิด ฉันแค่หาเงิน พวกมันก็ควรจะขอบคุณฉันด้วยซ้ำ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในบ้านเงียบกริบ ไม่ใช่ความตกใจ แต่เป็นความสมเพชในความเป็นมนุษย์ของเธอ ต่อมาทั้งสามคนก็ได้รับการดูแลเบื้องต้นจากเจ้าหน้าที่ที่พัฒนาสังคม ส่วนกำไลก็ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ไม่มีการลดโทษ เพราะการกระทำของเธอถูกตีความว่าเป็นอาชญากรรมร้ายแรง เธอนั่งอยู่ในเรือนจำไร้ญาติคนเยี่ยม ไม่มีใครถามถึง ไม่มีใครร้องไห้ให้ เธออาจจะเป็นแม่ในสายเลือด แต่เธอไม่เคยเป็นแม่ในหัวใจของลูกแม้แต่นาทีเดียว
การค้ามนุษย์เนี่ยมันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคนอื่นหรือว่าหรือว่าชีวิตใครก็แล้วแต่ แต่ที่มันแย่ที่สุดคือการค้ามนุษย์โดยการใช้ลูกตัวเองเนี่ย อันนี้คือมันรับไม่ได้นะ แล้วก็ยังเป็นข่าวอยู่อ่ะ เออพี่บุ้งคิดว่ามันมันแย่น่ะ ความเป็นแม่มันไม่มีไง อืม